สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงบ่ายบ่ายแก่ๆครับ อยู่กับคอกงัวพ่อวานคือเก่าครับ มื้อนี้ครับ เป็นวันที่ 8 มกราคม 68 ครับ มื้อนี้พ่อวานมีมาฝากสองโคมกับแม่สาวน้อย เป็นลูกช็อกโกแลตเบิดทั้งสองครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าพ่อวานกินน้ำแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาพ่อวานมาแล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวลูกช็อกโกแลตตัวแรกกันก่อนครับ เบิ่งตัวนี้เด้อครับ ลำยาวๆครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยเท่าใดพ่อวานตัวนี้ 125 ลำตัวยาวแฮง อายุสิส้นปีหรืออาจสิปีต้นๆเด้อตัวนี้ครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าใดครับ 12,000 ครับ เป็นลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ 12,000 เด้อ ผู้ใดถามหาลูกช็อกโกแลตมาอีกแล้วครับ 12,000 ครับ สีแดง ลำตัวยาวๆครับตัวนี้ครับ ลำตัวยาวแฮงครับ บือลึงงานตาสะ เล็บงามเมิด เพศสีดำ สนเข้าเรียบร้อย เขาออกปงกะคาคืบนี่แหละครับ คาข้อมือสองข้อมือนี่ครับ สาวน้อยครับตัวนี้ครับ ปีต้นๆอาจสิได้ครับ 12,000 ครับ ตัวนี้ 12,000 สนใจโทรมา ลูกช็อกโกแลต อุ้ย แดงแป๊ดเลย ลำตัวยาวแฮงครับ 12,000 ครับ ลำตัวลำคิงดีครับตัวนี้ครับ คุณนะ สูงยาวอาดลาด 12,000 เด้อ ลูกช็อกโกแลตตัวนี้ครับ มาเบิ่งลูกช็อกโกแลตตัวที่สองครับ เซาหาบหาบและตากแดดถ่าบ่าวตึงตั้งโดนครับ โอ้ ตัวนี้โพนดีครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตเฮ็ดเขาเรียบร้อยครับ ใส่เมาให้เรียบร้อยครับ ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าเด้อตัวนี้ครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าใดพ่อวาน 11,000 ลูกช็อกโกแลตครับตัวนี้ครับ ไผสนใจ มีหอดเมา มีหอดเข้าให้ครับ เฮ็ดเขาเรียบร้อยครับ นี่ครับ เบิ่งเด้อ นี่ครับ เซาหาบหาบอยู่นี่ครับ ไผอยากเอาไปเลี้ยงกะโทรมา 11,000 ครับ โพนดี เล็บงาม บือลึงงานตาสะอีกแล้ว 11,000 ครับ ลูกช็อกโกแลตตัวที่สองครับพี่น้องครับ ผู้ใดทันกะทันเด้อ ฟ้าวโทรด่วนครับ เห็นคลิปนี้แล้วครับ บรรยากาศช่วงบ่ายฮ้อนๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้สุดยอด
ยืนงาม
นี่ ว่ามันงัวสายประกวดอะโลด ยืนงามดีขนาด ตัวนี้แม่เพิ่นใหญ่ๆครับ เบิ่งเพศครับ นี่เอาไปฉีดยาเอาพี่น้องฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงเดี๋ยวก็เหลี่ยมก็อ้วนก็ใส่ดอกงัว งัวบ่ทันได้ฉีดยาฉีดหยัง 11,000 ครับลูกช็อกโกแลต เฮ็ดเขาเรียบร้อยสนใจโทรมานี่ ตัวที่สองครับ สุดยอดครับ เอาไปเบิ่งงัว แม่ลูกเลยครับวันนี้ครับเอาไว้ไว้เนี่ยครับห่อนเนี่ยครับ แม่ลูกโคมที่ นี่ครับชุดที่สามครับเป็นงัวแม่ลูก 17,000 ลูกกำลังเต้านมอยู่ครับ แม่สูงประมาณ120 25เนาะพอว่าน ลูกเพศผู้ 10,000เท่าใดก็ครับ 17,000 ครับลูกเพศผู้เด้อตัวนี้ครับ นี่ครับลูกเพศผู้ 17,000 แม่เพศดำ นี่ครับ 17,000 ลูกเพศผู้ครับ แม่อ่างดีครับอ่างดีอยู่ ว่าลูกแหลกเพิ่นว่าเบิ่งเขาติแหละครับ เบิ่งเขาครับ เขาก็บ่สามัคคีกันปานใด คุณน่ะ 17,000 เด้อก้มลูกผู้ครับ นี่ครับเบิ่งทางแดดครับวันนี้ครับโอ้ท่านี่เด็ดแห้งครับ ท่านี่สุดยอดครับ 17,000 เด้อลูกผู้ลูกแรกเพิ่นว่าครับ สูง125เนาะครับเนาะ ลูกเพศผู้เด้อ 17,000 เป็นโคมแม่ลูก ชุดที่สามเป็นโคมแม่ลูกครับ แม่ก็บ่ทันสมดอกครับ ลูกก็สิ5 เดือน 6 เดือนละมั้งนี่ วันนั้นเริ่มว่าอยากให้ลูกกินนมแล้วหรือแม่อาจสิร้อยสมก็ได้ เห็นทองอ่างๆครับ นี่แหละครับชุดที่สาม 17,000 ครับ เป็นโคมแม่ลูกลูกเพศผู้ครับ ว่าลูกแรกเพิ่นว่าครับจมูก บ่สีกบ่แวงครับ บ่สีกบ่แวงดอกเข้าจะเก่าจังน้อยนี่ เข้าผ่าลมอย่างดี เอามาเบิ่งชุดที่สามครับวันนี้ครับชุดที่สี่ 18,000 ชุดที่สี่เป็นงัวโคมแม่ลูกชุดที่สี่ครับลูกเพศเมียสูง138เพราะว่าสูง138เป็นลูกเพศเมียครับ ลูกตัวที่เท่าไหร่เพราะว่า ลูกแรกครับเพิ่นว่าครับนี่ครับ ลูกเพศเมียครับยืนเฮี้ยงแม่ สูง138เด้อชุดนี้ครับ เท่าไหร่ก็ครับราคา 18,000 ครับพี่น้องครับโคมแม่ลูก แม่โค้งสางใหญ่ดี เอาไปฉีดยาเอาครับบางเห็บอยากหลายอยู่แม่ครับ เป็นคุยเป็นคุยนะ ขาบางเห็บขาพยาธิเข้าไป 18,000 ลูกเพศเมีย งัวลูกแรก สนใจโทรมาหาพ่อวานได้ นี่ เบิ่งครับ งัวฮู้ๆ ครับ โคมนี่ผู้เฒ่าเลี้ยงได้ ผู้แก่ก็เลี้ยงได้ นี่ สนใจโทรมาได้ครับ เก็บเล็บข้อเท้ากะงามอยู่ ปกติดีครับ แม่โครงสร้างใหญ่ดีครับ พู้นนะ ออกแดดแฮงงามบัดนี้ โครงสร้างใหญ่ดี สุดยอด สุดยอด จับได้บายได้เด้นี่ ฮู้อยู่ จับได้บายได้อยู่โคมนี่ครับ 18,000 ครับ ลูกเพศเมียเด้อ 18,000 พิกัดกับบ้านหนองแสงครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ ครับ บ่ายแก่ๆ ครับ แม่โครงสร้างใหญ่ดี สูง 138 ชุดที่สี่ครับ เป็นโคมแม่ลูก นี่ ลูบได้อยู่เด้นี่ ลูบได้อยู่ครับ ลูบได้อยู่ ลูกก็ฮู้ดี วัยประมาณ 3 เดือน ลูกประมาณ 3 เดือน สนใจตัวใดครับ โทรหาพ่อวานเด้อพี่น้อง โทรหาพ่อวานได้ครับ พ่อวานรอรับสายอยู่ครับ นี่ครับ มีมาฝากสี่ชุด เป็นลูกช็อกโกแลตสองตัว งัวโคมแม่ลูกอีกสองโคม พี่น้องมักโคมใดครับ สามารถโทรสั่งจองได้ มื้ออื่นบ่าวตึงจัดส่งครับ ถ้าอยู่ใกล้อาจสิส่งให้มื้อนี้เด้อ มื้อแลงก็ได้ครับ ถ้าอยู่ใกล้ครับ จวดคราวเดียวครับ คลิปนี้ครับ บ่าวตึงปทุมราชครับ กับพ่อวานก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ เนื่องจากฮ้อนแดดแฮง แดดแก่แฮง สวัสดีครับผม